เรามาเริ่ม รู้จักเขาสัตตบริภัณฑ์กัน เขาจะสัตตบริภัณฑ์นี้ มีอยู่7ลูก ลูกที่1ชื่อว่าเขาอัศกรรณ ลูกแรกนี้ คำว่าเขาอัศกรรณนี้ เป็นที่ อยู่ของ ไม้กำยานหอม ไม้กำยานหอมเนี่ย หลายๆคนคงคาดไม่ถึงว่า แท้จริงก็คือหมายถึง ธูปหอม ที่ปักอยู่ในกระถางธูปนั่นแหละ ดังนั้นเขาอัศกรรณ ก็คือกระถางธูป แล้วทำไมถึงได้เรียกว่าเป็นเขา ก็เพราะว่า ความเป็นขุนเขาอัศกรรณในการ ถวายการบำเพ็ญเพียรบูชาทั้งหลายนะ ต้องถวาย ปณิธานด้วย ในการเอา ทั้งดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆเวลาไปจุด จนขี้เถ้า สั่งสมบุญบารมี ของปณิธาน มากมายดัง ขุนเขา จึงได้ เรียกว่าการสั่งสมบุญ ญาบารมีที่ถึงพร้อม ในการ ปีนเขาอัศกรรณ ดังนั้น การถวายการบูชา จึงมีความสำคัญที่ เรื่องของการถวายปณิธาน การถวายปณิธานมีอะไรบ้าง ก็อย่างที่ ศาลพระภูมิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คนมักจะไปขอหวยกัน แล้วก็ยามขอหวยแล้วก็มักจะพูดว่า ข้าพเจ้าสัญญาว่าจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้นั่นแหละเขาเรียกว่าปณิธาน แต่สำหรับต่อหน้าพระแท่น ของพระพุทธเจ้า การถวายปณิธานคือการบำเพ็ญ ทำเรื่องดีๆทั้งหลายมีเยอะแยะมากมาย หลากหลายกรณี นั่นแหละเขาเรียกว่าการปีนเขาอัศกรรณ ก็คือการสั่งสมบุญบารมี โดยการถวายปณิธานนั่นแหละ ใครไม่รู้ก็รู้เสีย นะ